ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อยู่กันที่เดิมนะ บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มีเข้าใหม่มาประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแต่รถเล็กก่อนนะครับ วันนี้นะ ก็สำหรับคันแรกนะครับ เป็น Mazda สอง Elegant นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง สี่พัน นะครับ เป็น Mazda สอง Elegant หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน เท่านั้นนะครับ ไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ หนึ่งแสน หลักพันนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวรอบคันเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ตรงแผงประตูนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ หุ้มหนังสีดำนะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางเป็นคอนโซลสีดำนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ ไมล์เพียงแสนพันเท่านั้นนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวเบาะจะมีการปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาเมื่อกี้เลยนะ ตรงด้านหลังนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ปรับสภาพนิดหน่อยนะครับ ปรับสภาพทำสปาทั้งภายนอกภายในนะครับ ด้านหลังโลโก้อยู่ครบนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ สองจุด มีไฟทับทิมด้านล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูคันต่อไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันนี้นะครับ Mazda สอง Elegant นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคันที่สองนะครับ เป็น Honda City นะ เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์เพียงแสนต้นนะครับ แสนต้นๆเท่านั้นนะครับ คันนี้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ สามก้านนะครับ ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับ หรือ multi-reflector นั่นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้นะ เป็นเบาะผ้านะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวมาที่คันต่อไปนะครับ คันต่อไปเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นรุ่นท็อป หนึ่งจุดสอง จี นะครับ คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม Engine Start แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังข้างในหมดเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ภายในหรูหรามากนะครับคันนี้ ข้างหน้าเป็นกระจังหน้าสีเทานะครับ สลับสีดำครับ กันชนหน้าเป็นสีขาว เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่โคมใสๆ เราได้รถเข้ามาสภาพนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในคันนี้หน่อย คันนี้ออปชั่นค่อนข้างเต็มนะครับ กระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวฝั่งมาด้านข้างนะครับ เป็นระบบ Smart Keyless นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ เป็นสไตล์แฮชแบ็กสีขาวนะครับ นี่นะครับ ตัวแผงประตูนะครับ เป็นหนังนะครับ สีดำนะครับ สวยหรูเลย ตัวพับปรับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock ต่างๆนะครับ มีปุ่ม Engine Start นะครับ ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ปุ่ม Engine Start ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หนังสามก้านนะครับ คอนโซลหนังสีดำแท้โรงงานนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ อ่าขออภัยคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถพร้อมขายไม่เพียงแสนต้นเท่านั้นนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ให้ดูภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ล้างขัดสีอบโอโซนนะครับ สามารถเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ภายในห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนะครับ เป็นเบาะผ้าเช่นกันเหมือนด้านหน้านะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง จี นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ โลโก้ตัว G เห็นไหมครับ อยู่ครบเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ สันขอบประตูถึงด้านหน้านะครับ รถไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำนะครับ รถเราซื้อเข้ามาสภาพนี้เลยนะครับ ตัวแม็กเป็นแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ความสมบูรณ์ของรถคันนี้นะ มีไฟทับทิมนะครับ สองฝั่งนะครับ คาดด้วยโครเมียมพร้อมโลโก้ Toyota นะครับ ยาริสนะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ใช้ได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูสันขอบประตูนะครับ รถไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมขายนะครับ คันนี้เสนอขายอยู่ในราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นะ รถไม่น้อยมากๆนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้นะ วันนี้เข้ามาสีขาวมีสามโฉมนะครับ เออ มีสามรุ่นนะครับ เป็นรุ่นแรกเป็น Mazda สอง Elegant นะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันที่สองเป็น Honda City นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ Mazda นะครับ สำหรับ Honda City ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เช่นกันนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ทั้งหมดนะครับ Yaris นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี นะครับ เป็น Eco Car ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีสีดำคันนี้ครับ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ สีดำนะครับ ไฟหน้าครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ฝั่งด้านในนะครับ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ คันนี้นะ เบาะเป็นหนังนะครับ ไฟเลี้ยวฝังมาในกระจกข้างนะครับ กระจกข้างพับไฟฟ้านะครับ ตัวแม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะ นี่นะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ของ Falken นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ อ่า คันนี้เจ้าของเก่าก็ตกแต่งไฟในห้องโดยสารมานะครับ ตัวเบาะนะครับ เอ้ย ตัว แผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ ขออภัยนะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ท็อปสุดนะครับ เป็นระบบ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวกระจกพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปุ่ม Engine Start นะครับ มีระบบ Paddle Shift มาให้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับ มี Paddle Shift มาให้ พวงมาลัย Multi Function นะครับ คอนโซลแท้เดิมโรงงานสีดำนะครับ ตัวเกียร์เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ มีไฟส่องเท้าในห้องโดยสารนะครับ เป็นสีน้ำเงินนี่เลยนะครับ เขาทำมาให้แล้วนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคันนี้นะครับ เป็นเบาะพับปรับไฟฟ้านะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นรถเข้ามาก่อนปรับสภาพนะครับ สำหรับท่านใดที่มาชมอาจจะสงสัยว่าทำไมรถ อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ผมต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ประมาณ สิบ นาทีที่แล้วนี่เองนะครับ ผมไปขับมาเองละ ขับลงจากรถเทรลเลอร์ แล้วก็ขับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ คันนี้นะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับ มาดูด้านท้ายของคันนี้นะครับ เจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี นะ สวยๆ สีดำคันนี้นะครับ ราคาเพียง สี่แสน กลางๆ เท่านั้นนะครับ ไม่น้อยมากนะครับ หนึ่งจุดแปด จี โลโก้อยู่ครบ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ สี่กตเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ โลโก้ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เน็ตเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวแต่รถเก๋งไปก่อนนะครับ ที่เข้าใหม่วันนี้ทั้งหมด สี่ คันนะครับ สำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา Update รถเข้าใหม่ ให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ